สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับ วันนี้ก็มาในคอนเซปต์นะครับ แต่งแล้วต้องหล่อนะครับ กับ REVO ตอนเดียว สองจุดแปด นะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างๆผมเรียกว่าเป็นรถที่แต่งได้หล่อได้เท่ที่สุด ประจำปีนี้แล้วกันครับ เพราะว่าเพิ่งแต่งเป็นคันแรกนะครับ ก็คือจะเป็นตัว สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ยูโร ห้า ก็ราคาตั้งนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน สำหรับสีเทาดำนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์แรงสุดก็ สองร้อยสี่ แรงม้าครับ เป็นตัวเครื่องแรงสุดของโตโยต้าเลยนะครับ ส่วนเกียร์ออโต้ก็ แปดแสนหนึ่งพัน ครับ แต่คันแต่งหล่อแต่งเท่ครับ แต่งให้หล่อคันนี้ก็คือเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ลูกค้าจะแต่งออโต้ก็ได้ครับ ก็คอนเซปต์แบบเดียวกันเลยนะครับ คันนี้แต่งยกสูงเพิ่มขึ้นทำให้ผมอ่ะดูเตี้ยไปเลยครับ จากคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยืนข้างๆรถคันนี้ดูแบบตัวเล็กไปเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้มาดูกันว่าแต่งอะไรกันบ้าง แต่งยังไงให้หล่อแบบนี้นะครับ เริ่มจากคันนี้นะครับ ด้านหน้าก็คืออัปเกรดเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับ เหมือนตัวท็อปตัวล้านห้าเลยนะครับ เปลี่ยนชุดกระจังหน้า จี อาร์ เปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับผม ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผม ตรงนี้ก็แต่งให้นะครับผมเหมือนตัวท็อปเลย แต่อันนี้ก็คือจะเป็นงาน part โอ อี เอ็ม นะครับ แจ้งลูกค้าไว้ก่อน เพราะว่าก็คือแต่งอยู่ในงบประมาณที่ลูกค้า ให้เรามาเราก็จัดให้ได้อย่างเต็ม max แบบนี้เลยนะครับผมก็คือแต่งให้หล่อแบบ จี อาร์ Sport นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับผมจัดให้หล่อๆแล้วครับก็คือ ส่วนด้านข้างนะครับโป่งก็ จะเป็นโป่งเหมือน จี อาร์ Sport เหมือนกันครับโป่งขนาดใหญ่นะครับผมอ่าใส่โป่งใหญ่แล้วอัปเกรดหน้าแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่มทำเพิ่มเติมก็คือด้านล่างนะครับคันนี้ ด้านหน้าก็คือด้านหน้าด้านหลังก็คือยกอ่าเส้นยกสามนิ้วนะครับมีอะไรกันบ้างเราที่เราเปลี่ยนนะครับมาดูข้างล่างกันเลยอันนี้ก็คือจะมีเสริมรองหัวโช้คนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาแล้วก็ติดตั้งตัว drop เพลานะครับ ตัวนี้ก็คือติดตั้งตัวปีกนกปรับองศาทำให้เวลาขับขี่หรือว่าใช้งานระยะ ถ้าเรายกสามนิ้วครับมันจะถ้าถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะใช้ระยะยาวมันจะกินยางครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเสริมรองก้อนโช้คนะครับก็ทำให้รถคันนี้หล่อขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างก็ อัปเกรดล้อนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้ใส่ยางหล่อๆก็สองล้อสองหกห้าหกห้าสิบแปดนะครับหรือว่าจะอัพเป็นยี่สิบก็ได้ครับเรื่องส่วนเรื่องลายล้อตัวลักษณะแบบยาง เอ็ม ที เอ ที อาร์ ที อ่ะลูกค้าเลือกได้หมดครับว่าจะเอาแบบไหนก็เดี๋ยวผมก็จัด ทรงให้ได้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหามาดูด้านข้างแล้วสิ่งที่เราอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ เพิ่ม โทษทีครับเพิ่มออปชันการปรับแล้วก็พับออโต้ กดจากกุญแจนะครับหรือว่ามีสวิตช์กดภายในอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือ เราเปลี่ยนให้แล้วก็อัปเกรดตัว ท่อกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับเก็บเพจนะครับเพจ Hilux เป็นสีดำนะครับคุมโทนดำคันนี้ให้รถคันนี้หล่อเท่ดุดันเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็มือเปิด เป็นสีดำเงานะครับบันไดข้างออฟโรดนะครับผมเรียกว่าจัดทรงให้คันนี้หล่อๆเท่ๆสุดๆนะครับของรุ่นไปเลยนะครับตรงนี้นะครับด้านหลังมาดูกันต่อก็เป็นโป่ง จี อาร์ นะครับออกแบบเพื่อสำหรับรถ ตอนเดียวโดยเฉพาะนะครับติดตั้งสวยงามและแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมลุยได้อย่างเต็มพิกัดนะครับ อันนี้ก็ล้อขอบสิบแปดมาดูด้านหลังนะครับคันนี้ เสริมแหนบนะครับยี่สิบมิลสองเส้นนะครับทำให้รับรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดสามตันนะครับแล้วก็ เวลาขับนะครับก็คือจะนิ่มเหมือนรถที่มาจากโรงงานเลยนะครับเพราะปกติรถเสริมแหนบที่รับน้ำหนักสามตันเนี่ย เวลาขับมันก็จะแข็งกว่าปกติแต่อันนี้คือการตั้งค่าของซัพพลายเออร์เรานะครับเสริมแหนบยี่สิบมิลสองเส้นแล้วก็เซตค่าให้นุ่มเหมือนสเปคที่มาจากโรงงานเลยเหมือนรถเดิมๆนี่ก็จัดให้ลูกค้านะครับรับน้ำหนักสูงสุดได้สามตันแล้วก็ยางที่เราใส่ก็สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สามตันเหมือนกันนะครับตรงนี้ แต่เป็นยางที่ลุยได้เต็มที่นะครับด้านหลังก็มีการอัปเกรดช่วงล่างนะครับผม อ่าอ่าลอง ลองก้อนแหนบแล้วก็ ตัวก้อนนะครับเหมือนว่าต่อโช้คนะครับให้สามารถใช้โช้คเดิมได้นะครับตรงนี้ก็คือจัดเซตอยู่ในงบประมาณให้ลูกค้า ได้รถหล่อๆเท่ๆแล้วก็งบไม่บานปลายนะครับพูดกันตรงๆตรงนี้ ด้านหลังก็ <coughs> เพิ่มนะครับกล้องถอยนะครับกล้องถอยเหมือนตัวนอกก็ติดตั้งตรงนี้ให้มุมมอง เวลาถอยทำให้ลูกค้าปลอดภัยครับเวลาขับขี่กลางคืนนะครับแล้วก็การชนท้ายนะครับ ตรงนี้พร้อมห่วงลากนะครับแล้วก็มีไฟถอยนะครับเวลาขับกลางคืนเมื่อใช้งานกลางคืนก็เพิ่มความปลอดภัยทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับไฟ แอล อี ดี ให้นะครับแล้วก็ไฟท้ายหล่อๆเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเลขสาม ก็เหมือนตัวท็อปอันนี้ก็ ติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็ด้านท้ายเก็บโลโก้เป็นสีดำนะครับเพิ่มความเท่ดุดันเหมือน จี อาร์ ตัวท็อปที่ออกจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ดูความหล่อๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ด้านในอันนี้ก็ยังไม่อัปเกรดนะเป็นรถเดิมๆเพียงแต่ว่าเพิ่มกล้องถอยขึ้นมาครับเวลาถอย ภาพก็จะขึ้นหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับเปิดให้ดูเลย ครับมุมมองกว้างขวางชัดเจนนะครับขับขี่ปลอดภัยเวลาใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ออปชันที่ผมเกริ่นมาเมื่อสักครู่นึงก็คือตัวกระจกนะครับตรงนี้ เราอัปเกรดนะครับ เป็นตัวปรับ ปรับ ปรับแล้วก็พับแบบออโต้ได้นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้เปิดให้ดูเลยครับมีปุ่มนะครับผม อันนี้ออปชันโดยทั่วโดยปกติตัวโรงงานจะไม่มีนะครับตัวโรงงานมีแค่ฟังก์ชันปรับเลนแค่นี้นะครับแต่ปรับพับอันนี้ ผมติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมกดปุ่ม ตรงนี้หรือว่าเวลา เราอยากจะล็อกรถนะครับ กดล็อกด้วยรีโมทนะครับกระจกก็จะพับได้นะครับเหมือนฟังก์ชันที่มากับตัวรุ่นท็อปๆนะครับตัวนี้เราเอามาใส่ในรุ่นตอนเดียวได้ครับอันนี้ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการครับไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานหรือว่าเราใช้ part ศูนย์มาทำนะครับทำให้มาตรฐานในการใช้งานไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับเรียกว่ารอครบจบที่ผู้จัดการพิเชษจัดให้นะครับผมตรงนี้ อันนี้เอาให้ดูนะครับ ตอนนี้จัดให้เรามาดูแคมเปญดีกว่านะครับว่าแต่งแบบนี้มีแคมเปญอะไรบ้างครับเพราะว่าเรียนลูกค้าตรงๆเพราะ ตัวรายละเอียดแต่ละลูกค้าแต่ละท่านน่ะ ต้องการไม่เหมือนกันนะครับแต่รายละเอียดผมจะส่งใบเสนอราคาให้ดูนะครับอันนี้ดู จี อาร์ ที่เราอัปเกรดขึ้นมาจากตอนเดียวมาดูอ่าแพนมาดู จี อาร์ แท้ๆว่าเหมือนกันแค่ไหนนะครับผมมาดูพามาดูเลยนะครับผมตรงนี้ นะครับเรามาดูกันว่า จี อาร์ แท้ๆนะครับ การหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็คือ เหมือนกันครับผม ตัวโลโก้โตโยต้าเหมือนกันมีเพจสัญลักษณ์ จี อาร์ การตัดเส้นสายตรงนี้ก็ เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ทำให้หล่อเท่เหมือนกับ จี อาร์ ตัวล้านห้าแต่เราติดตั้งในตัวราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน หล่อเท่เหมือนกันได้นะครับผมตรงนี้ถ่ายให้ดูเลยนะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับเราดูรถเรียบร้อยแล้วโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ นะครับเรียกว่าเริ่มต้นนะครับผม ก็คือ อ่าลูกค้าสามารถใช้แคมเปญนะครับเริ่มต้นก็คือ ฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้แล้วก็พร้อมแต่งในสไตล์ จี อาร์ Sport แบบนี้ได้ครับผู้จัดการพิเชษจัดให้แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินดาวน์ครับมีเงินดาวน์ ก็ผมทำใบเสนอราคาส่งให้ว่าถ้าลูกค้าดาวน์ แบบนี้พร้อมแต่ง จี อาร์ แบบนี้จบที่เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่นะก็คือจัดให้ครับเพราะว่า ความต้องการของลูกค้าแต่ไม่จะไม่เหมือนกันนะครับพูดกันตรงๆเลยก็เดี๋ยวส่งผ่านใบเสนอราคาให้ดูครับลูกค้าสนใจก็ทักทายมานะครับในช่องทาง ไลน์ Official นะครับที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าตอบไม่ทันใจโทรมาได้เลยครับผู้จัดการพิเชษยินดีโทรตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอครับลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็สามารถ ใช้บริการเซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์ได้นะครับหรือว่าส่งรถโดยรถสไลด์ได้ครับอย่าง คันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยก็คือลูกค้าอยู่ ต่างจังหวัดครับทางจังหวัดเลยก็สั่งจองแบบออนไลน์ก็คุยกันทางไลน์พูดง่ายๆก็แต่งรถในสไตล์ที่ลูกค้าอยากได้จบตามงบที่ลูกค้า เสนอมาผมก็จัดให้แบบนี้หล่อๆเท่ๆในสไตล์ จี อาร์ Sport ผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับ